พี่เห็นมันยังอ๋อไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
โอ้โหเหงื่อแม่งออกดีจริงๆ ป่านนี้ยังไม่หยุด
เห็นเห็นเห็น
นานเกิน
อาซาไม่มี ยิงตัวที่มันอยู่บนเนี้ย
ชิ
ก็ตัวที่มึงยิงไม่ใช่เหรอ อ่าแสดงว่าคนละตัวกันแสดงว่าพี่ยิงต้นนั้น แต่เมื่อกี้พี่ไม่ยิงหัวจริงๆนะ ทำไมเหนื่อยจังวะ พี่ยิงตัวด้านบน
สวย
มันจะใส่ชุดสีดำๆหน่อย เล่นจองตัวกับเอเคอ่ะ
คิดผิดแล้วหนู
ใช่เหรอ เอาเด็กอยากยิงหัวละ
ลองยิงกูอีกเม็ดหนึ่งดูเดี๋ยวมึงจะรู้
อยู่ไหนอ่ะ อ้าวเอบอกมีคน
หลบได้มาดิ
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
มาดิฟอร์เรน ก็มาดิฟอร์เรน กูให้มึงเลยมา ไม่ยอมจะ
มันไปไหนแล้ว
ชึบหลบ สัตว์มันเยอะว่ะ สักที
มีโอกาสขับรถ
พุ่งไม่โดนสวย เฮ้ยหลัง
ไม่มีโอกาสกินได้
นี่สัตว์ เอ้ย เอามันทะลุโอ้วะ โอ้โหนั้นเดียวอีกนั้นเดียวกูตายแล้วเนี่ย ดิ หืม กระสุน กระสุนกงจักร
เมื่อกี้พี่ยิงจะตายแล้ว
โอ้ย หืมไม่เป็นไรไปดึงมันดิไปเร็ว
น่ะมัน
เร็ว
ก็
สัตว์กิลเดอร์ไม่ต้องเดินนี่ไปให้หมดให้หมดทุกตัวให้หมดเลยไปให้หมดเลย
มันไอ้วอ
อ๋อไม่ทันว่ะมึงอะช้าไป
ไอ้แก้วไอ้ที่
อุ้ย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 
ได้อยู่ที่ข้างบน
ฟอร์เรนอยู่ไหนวะ
โอ้ย
เฮ้ยเชี่ย ไม่ทัน มาอะไรกูมาละ
หมดแล้วแก้ว แก้วหลบ
ไอสัตว์มึงกับกูต้องวัดกันละมา
สองตัวเลย
ชี้มีเอลสูอะ
เจอกัน อย่ามีสถาน
วับปับวับปับ
สองตัวเลยเหรอ
สัตว์จบเสียฟรีฟรี
พี่อยากให้พี่ไม่เอา
หลบได้หมด สัตว์กิวดอยเฮีย
นี่พี่จะเอาสกายมา
เอามาข่มกูอีกอะ กูจะหาจังหวะเอ้ย อุ้ยที่มันเห็นละสวย
โอ้มีหลังด้วยเอ้า มีสกายด้านหลังเฉย ก็เลย เออ เออเมื่อกี้ทีมันโหดดี
มันอยู่ไหนวะ
ศีรษะเปิดไม่ตาย
โอ้ โหจบแล้วแก๊ก
ศีรษะเปิดไม่ตายเหรอวะ
มึงก็เห็นกู
เออ แรงไงเฮีย ร้องทำไมนายเฮีย อย่าร้องเลย
ใจเย็นนะ
จบแล้วกูเสียฟิกแล้วเนี่ย
ใจเย็น
กูเล่นยากแล้วนะกูไม่มีฟิกเนี่ย
ร้องคนอย่างนี้โหสุดยอดคนอย่างนี้สุดยอดมาก
ร้อน
มึงคิดถึงความปลอดภัยคนอื่นด้วยนะ
เออหลบ
มีของครับ
ไปดิแก๊กไป เรียบร้อยเปิดจุด โอ้ยอุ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 ้ยฟอร์เรน หลบได้ มาดิ วึบไม่ต้องเดินปับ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 แตก สัตว์ฟอร์เรนในเหี้ยมานี่ไม่ต้องเดิน กระจอกไปหนูไปฝึกมาใหม่ อ่อนไปน้องเอ้ย
รองเท้ากูเหลือสองบาท เรื่อง รองเท้ากูสองบาท
มาดิ กูจะฆ่าคาป้อมเลยมา กูมีแรดกูมีฟิก กูเฟี้ยวทุกอย่าง นี่รอยที่อะไรตรงนี้ดิ
นะฮะ
ไปไหนกันเนี่ย
อืม อืม อืม
น้ำเต็ม
ไม่เกิดปะ เออลืมเคลียร์ลืม
นี่กูตีตั้งนานกูต้องได้แล้วล่ะ รูนมาผิดด้วยปัญหา
เอาดีเข้ามายัง อ่ะ
เดี๋ยวมึงได้เจอกระดูกเชิงกรานแต่
แล้ว เชิญ
ห้าวไอ้สัตว์เปรี้ยว
ไว้อะ เอามา
อย่าคิดว่าไม่เห็นไอ้สัตว์
นี่
เปรี้ยวเหรอ ตัวตัวกูไหวเหรอ
เลยส่งคำขอเข้าร่วมนี่
อ้าวไอ้สัตว์เรียบร้อยเกี้ยง
ใครอาร์ตด้วย
เกี้ยงกูบอกให้ คิดผิด
แก้ว
คิดผิดที่ไฟกับกู
พี่แก้วบอกใครมีฮาร์ดแวร์ครับ วิกเตอร์ไม่ตก
ไม่รู้กูเนียนบ้านแล้วครับ
ไม่เอา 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 เราแก้วแป๊บ
ความยืนทำไร
ทำไมยังไม่กันบ้านไม่เสร็จหรอ
กลัวเหลี่ยม เหลี่ยมสูงก็เป็นแครี่อะนะ
เอาไว้เดี๋ยวพี่แตะเองวางกองไว้
นี่จะซื้อกูกูว่าแหละ เฮ้ยเอาแล้วเริ่มร้องแล้วเด็กน้อยเริ่มร้องแล้ว
เช้าเอาไอ้นี่ไปปะเอาไว้ตรงนี้แยกเดี๋ยว อะไร เมื่อเช้าเอาเจลแอลกอฮอล์ไปปะ ไม่ ทำไมไม่เอาไปอ่ะ ลืม เนี่ยใส่ในกระเป๋าเลยเดี๋ยว
ขอสักตัวเถอะนะ
ป้าให้ก่อนอันนี้ เอาใส่ไว้ในกระเป๋า
อุ้ยอุ้ย
เวลาแบบสมมติถ้าเกิดว่ามันอยู่ไกลๆก็เอาสเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดใส่มือ
อุ้ยกิวดอ สักหน่อยไหมเพน
อย่าเอาไปเช็ดนะ ให้มันระเหยแห้งเองเข้าใจ
สัตว์อย่าขยับ มึงดึงมาสักตัวเฮ้อ เออ เย็นไว้เย็นไว้โอ้ไม่ทนจบละ
ไอเนี่ย
หลบได้หมด
มันก็ไม่มีใครกิน
เดี๋ยวมา
หลบหมด
เดี๋ยว
ไฟดิ ปึ๊กแตก
ไม่เอาวิ
แตก ชีได้ อาใจเนาะ ชีได้ ตายตาม ตามยับครับตามยับ
วอร์มสี่สี่กันเพื่อน
ไม่รู้ว่ากูตามเละอะ
ๆเดี๋ยวก่อนไปซ้อมก่อน ทำไมเจ้า
ถึงเวลานี้จะ
เบอร์สี่มือ
ลารับไปโว
อะไร พร้อมป่ะ
ไม่รู้อะ
นี่
เดอะแวนอะเอารูนผิดแต่ก็โหดอะครับ
อ๋อแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เงินยังอยู่เหรอ
เอายัง
อ๋อลุงกดแล้วเงินไม่ออก
หนึ่งสอง
แล้วพอลุงเดินไปเงินออก
เวียว
เฮ้ย ไม่ต้องดึงผมขนาดนั้น พอแล้วโดนละเดี๋ยวห้องก็เต็ม ชอบห้องโล่งๆ
นี่สัตว์ตายไปสิ เรียบร้อย กูระบายเลยอ่ะอุ้ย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  อุ้ยอุ้ยเกือบละเกือบละ แต่แค่สอง มึงแซบอะไรกันอีกวะ ร้องแครี่ไม่อยากรวมไอ้ควายกูดันบ้านให้มึงอะ
สามหมื่น
แตก เชนนี้ต้องแตกกษัตริย์ไม่แตกไม่ได้แตก กูตามขนาดนี้ต้องแตกแล้วล่ะ
สามสี่
ไม่แตกไม่ได้แล้ว
แต่กำลัง
ไม่แตกไม่ได้แล้ว
ตูดอกยังไม่ได้จ่าย
ไม่แตกไม่ได้แล้วครับ
สามแสนสองแสน
จะทำไมยังไม่ได้จ่าย
สองสามสี่แสนแล้ว
เจ๊ยาแรกคณิต
ดื้อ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 
คณิต ศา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 
เฮียกูไม่ถอยไว้สัตว์
ยากหรอก
คณิตา
ตื้อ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 
เฮ้ยแต่งตัวอะไรเนี่ย
คณิตา
ตื้อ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 
เฮ้ยแต่งตัวอะไร แต่งตัวไม่เท่เหรอ
ก็ผมแข็งแกร่งอะนะ สัตว์มึงตีดาร์กเราเร็วดิไป
เองสไตล์สไตล์แก้วแต่ง เนี่ยคนเรามันต้อง
อย่าโทษ carry เดี๋ยวมึงล่วงไอ้สัตว์
เอ้ย ยังไม่จบนะใครนินทาพี่อะ
สามสองหนึ่ง zero มา สวัสดีครับ
ใครนินทาพี่ยังไม่จบนะเนี่ย
เปิดไฟเปิดดี
ได้ข่าวมามีคนนินทาพี่ไว้
มึงดึงไม่โดนโนจบ โคตรจบอะดึงไม่โดนอะ
นึกว่า damage จะ bug อุตส่าห์เปิดหัว เอ้าเดินเอาหมัดมาต่อย
นี่นี่ควาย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 
โคตรขยะ
เจ็บเจ็บ
แก้วไป support ให้พี่ที
เก็บโอเมนดี
เอาเลยแก้ว
โอ้โหโหทีม
โอเคพี่ได้คิว
โอ้โหทีมโคตรอ่อนอะ
เออได้
โง่เกินอะ
พี่เปิดหัวไปเดินเอา เดินเอาหมัดมา
โคตรโง่เลยทีมอะมึงดูดิ
น่ะมันนอนอยู่นั่นน่ะ
โอ้โหแล้วมึงมาตีตาลตอนเนี้ยนะ นี่ไงสัตว์หลัง
สวยแก้ว ข้าวดีนะเนี่ยเอาหมัดมาต่อย
อ๋อ
สักหน่อยไหมล่ะ
อะไรกัน
ตีดักโอ้ย
จะทำผมอะไรเนี่ยอะไรกัน เอ้าทำไมในรีบตาย
ชี้ได้ อีน่ะ อีแน่ เกี้ยงไหมหมดบอหมดบอหมดบอ
แก้วระวัง
สัตว์
สวย
เปรี้ยวตีนเหรอ
ทำไมในรีบตายวะทำไม
โอ้ยเฮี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 ย
เฮ้ยทำไมเกมนี้เงียบวะ
แม่งเอ้ยโดน ติดพิษอะ
เวลาอาพูดอะไรไม่ค่อยอยากจะฟัง
ติดพิษติดฟิปไอ้ติดพิษติดพิษเวนเอ้ย
เออไม่เห็นเลย
ติดพิษตาย ประยุทธ์เอ้ย โอ้โหโหแรดมึงต่อยดีเขาไปต่อยมัน โอ้แรด โอ้โห
ผมอยากลองเล่นทอมสันอะแลกกันนะรีเสิร์ช เอ้ยอยากเล่น ไม่ได้รีเสิร์ชกับพี่วะ ทำไมในเงียบอ่ะ อ้าว เปลี่ยนกันแล้วเนี่ย ตอนนั้นแก้วก็หูฟังพังเองหูฟังพังด้วยเหรอ ไอพี่จำผิดคนวะแก้ว รอบนั้นหูฟังเองพังใช่ปะ
กูร้อนแล้วเนี่ยเฮียเล่นคุยเลยวะ
รอบนั้นหูฟังเองพังใช่ปะ
โอ้โห
รอบที่แล้วอ่ะ
เอาตอนนี้ คิดแล้วอยู่
เจอตัวเจไปเนี่ยเจอ
เฮียตั้งนานไม่เอาไอ้สัตว์มึงอะไรเนี่ย
นี่ชาบูนะ
โอ้ไอ้สัตว์กูเริ่มแหลกแล้วกูเริ่มแหลกแล้วฟิกไม่มีด้วย
เอาละ
ไอ้สัตว์จบแล้ว
ถามหน่อย
ตาย
หนึ่งสองโชว์ซ้ำหน้าเหรอ
กูเริ่มแหลกแล้วกูเริ่มแหลกแล้ว
เรื่องจริงเหรอ
เชียโอเมนไอ้สัตว์
แก้วระวังนะแก้ว
ตึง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  ชีวิต
โอ้
ถึงเวลานี้จะ ราราไปไม่ต้องขยับ
แก้วระวัง สวยแก้ว ตัวมันอยู่ด้านบน อยู่ด้านบน
แล้วมึงไม่กันบนวะ
ร้อยอะไรอ่ะ
กูอยากรู้มึงไม่กันบนวะ ไปกันดิรอเหี้ยอะไรกันเนี่ยโอ้โหมึงเล่นกัน
เย็น
เล่นโคตรเกินเลยวะ ที่แพ้ขึ้นมาอายหมาเนี่ยหมาเล่นเก่งกว่าพวกมึงเลย
เฮ้ยขอเลือดเพื่อนมา
อืมไม่ล้าด้วยครับไม่ล้าด้วยครับใช้พลังตัวเองล้วนๆ
เฮ้ยทำไมเนยใจร้อนจังวะ ดูดิ
ต้องได้สักทีแล้วล่ะ
วิ่งบนอากาศอะ
ถึงเวลานี้จะ
เหยียบหัวเพื่อนโคตรเกลียดเพื่อน
มารับไป เฮ้ยยิงได้ยิงดีเว้ย กูตีตีมันไปดิโอ้ย
โอ้โอ้ใคร
ไปดิเข้าดิ ควายมามึงก็เข้าไปดิ โอ้โหจบ โคตรจบอะ
เล่นมันเหรอ
เออดิสัตว์แค่เนี้ย
ข้างหลังระวัง
อยู่แค่เนี้ยเนี่ยอยู่แค่เนี้ย
แก้ระวัง
มึงแค่เนี้ยเนี่ย บอกให้โคตรเกินเล่นกันอะโคตรเกินเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยมันอยู่แค่เนี้ย
อยากรู้มานานแล้วว่า
เนี่ยมันอยู่แค่เนี้ย เนี่ยแค่เนี้ยแล้วมันอยู่นู่นน่ะตรงป่า
เจอแล้ว
มันอยู่ตรงป่าไปเลยเนี่ยเออ กูแฮกแมปแหละมึงไปเลยเนี่ยตรงนี้กูเคลียร์เอง เออ
ตาย
อย่าให้คนเก่งต้องมาคุมทีม
โอ้วางไอ้วอลไม่ทัน โอ้ยพลาดพลาดพลาดที
แม่งเล่นกับโลกโปกกันทั้งนั้นเลยแต่ละตัว
ตายไปเลย
อ่อนเกินบอกให้ เอาเชี่ยแทงนำอย่างนี้ก็ไปดิ
อ่อนอ่อน
รออะไรอ่ะ
อ่อน
กูเล่นไม่เคยรอครับกูเอาคาป้อมด้วยเว้ยมาเอาคาป้อมด้วยมาดิ
มาโต
สัตว์เรียบร้อยป้อมมึงระเบิดละ คิดผิดละคิดผิดละป้อมมึงระเบิดละ
ใจร้อนอีกแล้ว
จบ ไม่ต้องห่วงกูอัจฉริยะ
เขาใจร้อนนะ
เหลือแต่พวกมึงอ่ะสัตว์ เล่นกันเป็นทีมเป็นไหมอ่ะ
เอา
ตอนคนเก่งมาบริหารมาโทษ เกิน
เนยเนย เนยชัด
โอ้ยก็ rank up อะครับน้องๆ
เก้าแล้วโอ้โห ผมกิฟหัวทุกเม็ด
การงานที
ได้แค่ตาหนึ่งไอ้เหี้ยอีกตาหนึ่งแม่งลงคลิปไม่ได้
การงานอะไร
โอ้โหกูเล่นดีขนาดนี้ได้ที่สอง โอ้เกิน
เออขอด้วย
ที่หนึ่งก็ไอ้นั่นอะ
เกมมึงมึงวัดอะไรเอาอะไรวัดวะ
ที่หนึ่งก็ไอ้คอสเทลอะ
เฮียมึงเอาอะไรวัดเนี่ย
ไม่เอาเล่นเลยเล่นเลย
โอ้กูเล่นแบบอืม teamfight จะจัดอ่ะ ก็ดูดิเนี่ยโอ้โห
เอ้า
ที่สอง อะไรเนี่ย
แก้ว
เฮียเอ้ยเกม
เมื่อกี้มันสองหนึ่งเกมนี้พี่อยากหนึ่งสี่
ไปไอ้เฮียไปกูหาคนลงไม่ถูกว่ะ
ว่า
ไปไอ้เฮียเนี่ย
โอ้
ไปกูหาคนลงไม่ถูก
แต่พี่อยากหนึ่งสี่
ขอสักทีเถอะ กูหาคนลงไม่ถูกว่ะ ไป
เอาเองให้ทีมฆ่าเองไม่ให้
ไปแทนกูหน่อย แล้ว
ลงไป
ของแจก
เจอกัน
ลงที่ใคร
ฆ่าเพื่อน